สวัสดีครับ Banana Movie ยินดีต้อนรับเข้าสู่เรื่องราวของเซนต์เซย่าเจ้านรกฮาเดส บทแซงโทรี่สำหรับบทของแซงโทรี่นะครับผมจะแบ่งเป็น สาม part รับรองได้ครับว่าสนุกแน่นอนทั้ง สาม part ครับ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วไปรับฟังกันได้เลยครับ ที่นี่คือแซงโทรี่ที่ประทับของเทพีอาเทนา และในค่ำคืนที่หลับฝันนี้เอง อาเทนาได้นิมิตถึงคอสโมประหลาดที่ลุกล้ำเข้ามาในดินแดนแห่งนี้ คอสโมประหลาดที่เราสัมผัสได้เป็นท่านเองสินะเมโอฮาเดส และในช่วงเวลานั้นเองนะครับผู้เฒ่าโดโกเองก็รู้สึกได้ เขาได้สำรวจขึ้นไปที่หอคอยมารร้าย และได้รู้ว่าตอนนี้ยันของอาเทนานั้นหมดสิ้นฤทธิ์ลงแล้ว เหล่ามารร้ายทั้งร้อยแปดกำลังจะคืนชีพ ในช่วงเวลาเดียวกันณสุสานของเหล่าเซนต์ผู้กล้าแห่งแซงโทรี ตอนนี้ไชน่าได้พาลูกน้องออกลาดตระเวน และได้พบว่าสุสานนั้นเหมือนถูกขุดขึ้นมาจากด้านใน ตัดมาที่ปราสาทแอเรียสนะครับ โกเซนแอเรียสหมู่นั้นได้พบเจอกับบุคคลปริศนา ที่กำลังจะลุกล้ำเข้ามาในปราสาท หยุดอยู่ตรงนั้นแหละ ที่นี่คือปราสาทแอเรียส ถ้าแกก้าวเข้ามาอีกก้าวได้ทิ้งชีวิตไว้ที่นี่แน่ ท่ามกลางแสงจันทร์ที่สาดส่องเข้ามา เผยให้เห็นถึงใบหน้าของชายปริศนา ใบหน้านี้ทำให้โกเซนแอเรียสมูถึงกับต้องคุกเข่าเลยนะครับ อะไรกันเนี่ย เป็นไปไม่ได้ นี่มันเกิดอะไรขึ้น ฮ่าฮ่าฮ่าไม่เพียงแค่นั้นนะมู พวกเราเองก็คืนชีพกลับขึ้นมาด้วย เสียงนี้ดังมาจากชายสองคนก็คือแคนเซอร์เดดมาร์กและพิซิตอโพลิเท ทั้งคู่คืออดีตโกเซนที่ตายจากการต่อสู้ในปราสาทสิบสองราศี เดี๋ยวสิ ทำไมคนตายอย่างพวกเจ้าถึงมาอยู่ที่นี่ มูได้พูดขึ้น และชุดคอสนั้นมันคืออะไร เน่มูหลบไปจากที่นี่ซะ พวกข้าน่ะจะไปเด็ดหัวของอาเทนา แคนเซอร์เดดมาร์นั้นได้ชิงจู่โจมก่อน มูได้ใช้คริสตัลวอลในการตั้งรับ และสะท้อนการโจมตีของแคนเซอร์ทำให้เขากระเด็นไปกระแทกเสา เช่นเดียวกันนะครับอโฟดิเทเองก็โดนเล่นงานแบบสะท้อนกลับเข้าไปเหมือนกัน ชายปริศนาได้พูดขึ้น มู เจ้าจะปลดคริสตัลวอลหรือจะให้ข้าเป็นคนปลดให้ เมื่อสิ้นเสียงของชายปริศนาคริสตัลวอลนั้นก็แตกสลายไปทันที พร้อมกับแคนเซอร์เดดมาร์กที่ตรงเข้ามาเล่นงานมูอีกครั้ง และในช่วงเวลานั้นเองนะครับเปกัสซัสลิวเซนเคนก็ถูกซัดลงมาจากที่ระยะไกล เซย่านั้นได้ปรากฏตัวขึ้นแล้ว นี่ นี่มันคืออะไรกันมูทำไมล่ะทำไมแคนเซอร์ที่ตายไปแล้วถึงมาอยู่ที่นี่ เรื่องนั้นน่ะนะข้าเองก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ตอนนี้ พวกเจ้าบอลเซนต้องรีบออกไปจากปราสาทแห่งนี้ เพราะว่าเป็นคำสั่งโดยตรงจากอาเทนาเซย่าที่กำลังทำหน้างงอยู่นั้น ไม่เข้าใจว่าทำไมซาโอริถึงสั่งห้ามพวกเขาให้เข้ามาที่นี่แต่ในขณะนั้นเองนะครับแคนเซอร์เดนมาร์กได้เข้ามาจู่โจมเซย่าอีกครั้ง เมื่อเซย่าที่ถูกเล่นงาน เขาก็ได้สวมชุดคอสเปกาซัสและเข้าต่อสู้กับแคนเซอร์ ชุดคอสเปกาซัสของเซย่านั้น มีแต่รอยร้าวและรอยแตกเต็มไปหมดนะครับ และในช่วงที่เซย่ากำลังจะเข้าปะทะกับแคนเซอร์ เขาก็ถูกมูเล่นงานจากด้านหลัง บอกแล้วไง ว่าให้เจ้าไปจากที่แซงโทรี่นี่ซะ และการที่เจ้าขัดคำสั่งอาเทนาข้าก็จำเป็นจะต้องประหารเจ้าลงซะที่นี่ เมื่อพูดจบมูก็ได้ใช้กระบวนท่าที่ชื่อว่า Starlight Extinction ส่งเซย่าให้หายไปในช่องว่างของมิติ หลังจากส่งเซย่าไปแล้ว มูก็ได้เข้าปะทะกับแคนเซอร์และพิซิตอีกครั้ง แต่ในครั้งนี้มูได้เอาจริงแล้วนะครับ พวกเจ้าซึ่งยอมทิ้งศักดิ์ศรีของตัวเองไปเป็นข้ารับใช้ของฮาเดส พวกเจ้าจะต้องกลับไปสู่ยมโลกอีกครั้ง การโจมตีครั้งนี้ทั้งรุนแรงและร้ายกาจนะครับ มูได้ใช้ท่าไม้ตายของตัวเอง ในการส่งแคนเซอร์และพิซิตให้กลับไปที่ยมโลกอีกครั้ง แรงสั่นสะเทือนจากการโจมตีนี้นะครับทำให้แซงโทรี่เริ่มจะรู้สึกตัวแล้วนะครับว่า ตอนนี้ศัตรูนั้นได้เริ่มก้ำกายเข้ามาถึงด้านในแล้ว ฝั่งผู้เฒ่าโดโกนั้นได้ตัดสินใจว่า เขาจะออกเดินทางมาที่แซงโทรี่แห่งนี้ โดยฝากฝังชิลิวไว้กับชุนเล เอาละชุนเล ขอให้พวกเจ้ามีชีวิตที่ดีนะ กลับมาดูด้านฝั่งของมูกันสักนิดนะครับ หลังจากที่กำจัดแคนเซอร์และพิซิตลงได้ มูก็ต้องรู้ความจริงเพิ่มเติมอีกว่า ทั้งสองนี้ไม่ใช่เซนต์คนเดียวที่มาที่นี่ เช่นเดียวกันกับไชน่านะครับ ไชน่าเองที่อยู่สุสานก็ค้นพบว่าสุสานของเหล่าเซนต์จำนวนมากได้ว่างเปล่าทั้งหมด ทางด้านฝั่งชิลิวของเรานะครับ ซึ่งตอนนี้ดวงตานั้นยังมองไม่เห็น และหลังจากที่ผู้เฒ่าได้จากไป กลับมีซิลเวอร์เซนต์สามคนที่ตายไปแล้วมาปรากฏอยู่ตรงหน้าชิลิว และหวังจะเอาชีวิตของชิลิว หรือนี่จะเป็นจุดเริ่มต้นของหายนะครั้งใหม่ และในการต่อสู้กันนั้นนะครับ ชิลิวเองก็พัฒนาขึ้นมาก ต่อสู้กันไม่กี่กระบวนท่า ชิลิวก็สามารถกำจัดซิลเวอร์เซนต์แห่งความตายพวกนี้ลงได้ ตัดมาที่ฝั่งปราสาทของแอเรียสอีกครั้งนะครับ ซึ่งตอนนี้การต่อสู้นั้นยังไม่จบ เพราะว่าอดีตโกเซนที่คืนชีพขึ้นมาในคราวนี้ เป็นโกเซนที่ร้ายกาจมากเลยนะครับ แถมมาพร้อมกันถึงสามคน ชูล่า คามิล และซากะ ในพริบตานั้นเองนะครับชูล่าก็จู่โจมด้วยเอ็กคาลิเบอร์และคามิลก็เล่นงานด้วยไดมอนด์ดัสทำให้มูนั้นถึงกับกระเด็นถอยหลังไปทันทีสากะได้พูดขึ้นหลบไปเถอะมู พวกเรามีภารกิจต้องไปเด็ดหัวอาเทนาเพื่อชีวิตนิรันดร์ของเราถึงเจ้าตัวจะพูดแบบนั้นนะครับแต่มูเองก็มองเห็นถึงความเศร้าโศกในดวงวิญญาณของอดีตโกเซนผู้ที่ตายไปนี้ เพราะว่าอดีตโกเซนแห่งความตายทั้งสามคนนั้นกำลังหลั่งน้ำตาเป็นสายเลือด ต้องมีความลับอะไรซ่อนเอาไว้แน่ๆ และในพริบตานั้นเองนะครับมูก็ได้ถูกคอสโมของชายปริศนาตึงเอาไว้กับที่ จากนั้นชายปริศนาก็ได้พูดขึ้นว่า เอาล่ะ พวกเจ้าไปจัดการให้เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวมูข้าจะรับจัดการเองแต่ทันทีที่พูดจบนะครับเสียงไม้เท้าก็เดินมาหยุดอยู่ที่ตรงหน้า คิดถึงจังเลยนะสหายเก่าตั้งแต่สงครามครั้งนั้นก็ผ่านมาสองร้อยสี่สิบสามปีแล้วนี่และในที่สุดก็เปิดเผยตัวแล้วนะครับเขาผู้นี้คือแอเรียสชิออนผู้เป็นอาจารย์ผู้มีบุญคุณของมูและยังเป็นอดีตเคียวโกที่ถูกสากะลอบฆ่าตายด้วยนะครับ โอ้เพราะว่าฮาเดสใช่ไหมล่ะหน้าตาของเจ้าและคอสโมนี้เหมือนเมื่อครั้งเจ้าอายุสิบแปดเลยนะ และก็ ไฟบนหอคอยนั่นข้าเป็นคนจุดขึ้นเองเอาละมูเอ้ยเจ้าล่วงหน้าไปก่อนได้เลย ตรงนี้เดี๋ยวข้าจะหยุดชิออนเอาไว้ให้เองเอาอย่างนั้นก็ได้โดโก ไหนๆพวกเราก็มาเจอกันแล้วมาระลึกความหลังกันสักหน่อยตัดมาที่ฝั่งกองทัพยมโลกกันบ้างนะครับณปราสาทฮาเดสที่ตั้งอยู่บนผืนโลกชายคนนี้มีนามว่าไวเวิร์นลาดาเมนทิสลาดาเมนทิสนั้นเป็นหนึ่งในสเปกเตอร์ระดับผู้นำและเป็นหนึ่งในสามผู้ยิ่งใหญ่แห่งยมโลกด้วยนะครับและหญิงสาวที่ลาดาเมนทิสได้มาคุยด้วยนั้นเธอมีชื่อว่าแพนโดล่าแพนโดล่านั้นเปรียบเสมือนแม่ทัพของยมโลกเป็นรองเพียงฮาเดสเท่านั้นลาดาเมนทิสนั้นต้องการจะส่งเหล่าสเปกเตอร์ไปเด็ดหัวอาเทนาจึงมาขออนุญาตแพนโดล่าก่อนแต่แพนโดล่านั้นได้บอกว่าเรื่องนี้ให้เป็นหน้าที่ของพวกสากะก็แล้วกันซึ่งการที่ไม่ได้รับอนุญาตนั้นสร้างความไม่พอใจให้กับลาดาเมนทิสเป็นอย่างยิ่งแต่แล้วลาดาเมนทิสก็ได้ลอบส่งเหล่าสเปกเตอร์เข้าไปในแซงทูรี่อยู่ดีข้าน่ะไม่เคยไว้ใจพวกเซนเดนตายเหล่านั้นอยู่แล้วจงฟังฟอก ไปบอกเหล่าสเปกเตอร์ให้เด็ดหัวอาเทนากลับมาให้ได้ และในค่ำคืนเดียวกันนั่นเองนะครับ ชุนที่กำลังหลับฝันอยู่ และฝันถึงห้วงเวลาในวัยเด็ก ก็ได้เห็นอิคิซ้อนทับกับภาพของผู้หญิงปริศนาคนหนึ่งทำให้ชุนนั้นตกใจมาก หรือนี่จะเป็นลางบอกเหตุ ชุนตัดสินใจเดินทางกลับไปที่แซงทูรี่ และในค่ำคืนที่หฤโหดนี้เองนะครับ มูได้ออกวิ่งจากปราสาทของตัวเองมาที่ปราสาททอรัส และได้พบกับทอรัสอันเดบารานที่ยืนตะงานอยู่ที่นั่น อะไรกันเนี่ย ทอรัส ท่านเสียชีวิตไปแล้วเหรอ คงโดนเหล่าสเปกเตอร์ลอบจู่โจมสินะ ถึงแม้จะตายไปแล้ว ท่านก็ยังไม่ยอมถอยให้กับเหล่าศัตรู และในช่วงเวลานั้นเองนะครับ คอสของอันเดบารานก็กระเด็นออกมา พร้อมกับร่างที่สลายออกไป นี่โกเซนก็ไม่ได้มีฝีมือสักเท่าไหร่เลยนี่นา ข้าน่ะกำจัดมันได้อย่างง่ายดายในขณะที่หมูของเรานั้นกำลังตกใจจากการตายของอันเดบารัน ก็ถูกสเปกเตอร์ปริศนานั้นเข้าโจมตี แต่เจ้าสเปกเตอร์ตัวนั้นไม่รู้เลยว่า มูได้กาง Crystal Wall เอาไว้ทำให้การโจมตีนั้นถูกสะท้อนกลับเป็นสองเท่า มูได้พูดขึ้นมาว่า ไม่มีประโยชน์หรอกที่จะต้องมาต่อสู้กับคนตาย เพราะว่าแกน่ะตายด้วยท่าไม้ตายของอันเดบารานไปแล้ว ขอเล่าย้อนกลับไปสักนิดนะครับ ในขณะที่อันเดบารันนั้นถูกสเปกเตอร์คนนี้เข้าจู่โจม เขาก็ได้รู้ตัวและปล่อยท่าไม้ตายของตัวเองใส่เจ้าสเปกเตอร์คนนี้แบบจังๆ ถึงแม้จะกำจัดศัตรูได้ แต่ก็ต้องแลกมาด้วยชีวิตของตัวเอง เจ้าสเปกเตอร์นั้นไม่รู้ตัวเลยว่าตัวเองนั้นได้ตายไปแล้วตั้งแต่ตอนนั้น ถึงแม้จะเสียใจกับการจากไปของอันเดบารัน แต่มูก็ต้องก้าวไปให้ทันพวกซากะ ในขณะที่ชุนกำลังเดินทางมาที่แซงทูรี่ ก็ต้องพบเข้ากับเหตุการณ์ที่เหล่าซิลเวอร์เซนที่ตายไปแล้วนั้นบุกเข้ามาเล่นงานชุน แต่ชุนในตอนนี้ได้มีความสามารถถึงขนาดกำจัดเหล่าซิลเวอร์เซนได้อย่างง่ายดาย ตัดมาที่เหตุการณ์ในแซงทูรี่กันต่อเลยนะครับ ปราสาทต่อไปนั้นเป็นปราสาทเจมินีซึ่งตั้งแต่สากะนั้นตายจากไป ก็ไม่มีใครมาคุ้มครองปราสาทนี้แล้วนะครับ และในตอนนี้พวกสากะที่กลับจากนรกกลับเจอโกเซนเจมินีที่มายืนขวางทางและเฝ้าปราสาทนี้อยู่ ขอตัดกลับมาที่อาเทนากันสักนิดนะครับ เพราะว่ามีคอสโมปริศนาออกมาจากห้องของอาเทนาทำให้สกอร์เปียนมิโลนั้นที่อยู่ใกล้ที่สุดต้องรีบรุดมาตรวจสอบ แต่อาเทนากลับบอกว่ากำลังสนับสนุนได้มาเพิ่มแล้ว ชายผู้ได้รับการให้อภัยคนนั้นกำลังจะมาเป็นกำลังให้เรา และกำลังสนับสนุนผู้นี้กำลังคุ้มครองปราสาทเจมินี่อยู่ สากะได้พูดขึ้น ข้าไม่นึกเลยว่าจะได้พบกับแกที่นี่อีก ชายคนนี้เป็นใครกันแน่ เดี๋ยวคงได้รู้กันนะครับ ขอตัดกลับมาที่เฮียวกะกันสักนิด ตอนนี้เฮียวกะนั้นกำลังอยู่ที่ไซบีเรียเหนือนะครับ สถานที่ที่แม่ของเขาจมอยู่ที่นี่ และเป็นสถานที่ที่เขาใช้ฝึกวิชาในช่วงวัยเด็ก และเฮียวกะนั้นก็ได้พบเจอเหตุการณ์ที่เหมือนกับพวกชิริวและชุนเลยนะครับ ก็คือว่าได้พบกับเหล่าซิลเวอร์เซนที่ตายไปแล้วเฮียวกะได้ใช้เวลาไม่นานนะครับในการจัดการกับเหล่าซิลเวอร์เซนเดนตายเหล่านี้ แต่มีคำพูดหนึ่งที่หลุดออกจากปากซิลเวอร์เซน เก่งมาก แค่นี้พวกเราก็วางใจได้แล้ว นี่มันอะไรกันแน่ คนตายคืนชีพ คำพูดนี้หมายความว่ายังไง เฮียวกะคงต้องไปที่แซงโทรี่แล้ว ตัดกลับมาที่ปราสาทเจมินี่นะครับ ที่ที่การต่อสู้กำลังจะเริ่มต้นขึ้น สากะนั้นได้บอกให้คามิลและชูล่านั้นวิ่งผ่านไปก่อน เขาจะหยุดชายผู้คุ้มครองปราสาทคนนี้เอง แต่ชายปริศนาคนนี้นะครับได้เปลี่ยนปราสาทเจมินี่ให้เป็นเขาวงกตไร้ที่สิ้นสุด ทำให้พวกคามิลและชูล่านั้นต้องวิ่งวนอยู่ที่นั่นจนตาย สากะได้โมโหมากและจู่โจมเข้าไปก่อนหนึ่งที แต่ก็ต้องพบว่านั่นมันเป็นเพียงคอร์สที่ว่างเปล่า สากะได้พูดขึ้น นี่แกจะเลียนแบบข้าไปถึงเมื่อไหร่ แต่บอกเลยนะว่า ไม่ว่าแกจะอยู่ที่ไหน ข้าก็จะตามไปเล่นงานแกให้ได้ Another Dimension สากะผู้ร้ายกาจนะครับ ได้ใช้ท่าไม้ตายของตัวเอง ยิงข้ามมิติทะลุปราสาทต่างๆ จนไปเล่นงานผู้บงการคอสเจมินี่ พลังทำลายของซากะนั้นดังสนั่นเลยนะครับ จนไปตกที่ห้องของเคียวโก ซึ่งมิโลก็อยู่ที่นั่นด้วย อะไรกันเนี่ย เจ้านั่นโจมตีข้ามปราสาทมาได้ด้วยเหรอ และคนที่โดนโจมตีเข้าแบบเต็มๆนะครับ ก็คือน้องชายของซากะ เจมินี่คานอน หรืออดีตซีดากอนผู้ชักใยโปเซดอนในภาคที่แล้ว เมื่อมิโลได้รู้ว่าคานอนคือกำลังเสริมที่อาเทนาบอก เขาได้ซัดคานอนเข้าแบบเต็มๆ ถึงอาเทนาจะให้อภัยแก แต่ข้าก็ไม่ยอมรับคนทรยศหรอก สกอร์เปียนมิโลนั้นได้จู่โจมคานอนเข้าไปหลายแผลเลยนะครับ และได้ฝังเหล็กในของแมลงป่องสกาเลตนิดเดิลซึ่งคานอนก็แสดงให้เห็นว่าตัวเขาเองนั้นละทิ้งจิตมารโดยสิ้นเชิง และจะมาเป็นกำลังเสริมให้กับอาเทนาซึ่งในการโจมตีครั้งสุดท้ายของสกาเลตนิดเดิลมิโลก็ได้ยอมรับคานอนนะครับ และได้จี้จุดห้ามเลือดเอาไว้ให้ จนมิโลได้กล่าวขึ้นมาว่า ที่นี่ไม่มีศัตรูอีกแล้ว มีแต่สหายที่ไว้ใจได้ หลังจากที่มิโลจากไป เขาก็ดูเหมือนจะพึงพอใจกับการกลับตัวของคานอนมากเลยนะครับ หลังจากที่ผ่านปราสาทเจมินี่มาได้นะครับ สากะนั้นก็ต้องถึงกับหลั่งน้ำตาออกมา เขาได้พูดพึมพำกับตัวเองว่า แม้แต่ในฝันข้าก็ไม่เคยคิดเลยว่า แกจะมายืนต่อหน้าข้าในฐานะเซนต์ของอาเทนา คานอน หรือแกจะทิ้งจิตมารได้แล้วจริงๆ เอาละคามิลชูล่า พวกเรามีงานต้องทำต่อ และสำหรับปราสาทต่อไปนะครับที่เหล่าเซนต์เดนตายนั้นจะผ่านไปถึงก็คือปราสาทแคนเซอร์ซึ่งตอนนี้ทางเข้าของปราสาทแคนเซอร์นั้นได้เปลี่ยนไปเป็นทางเข้าของยมโลกไปแล้วสำหรับเรื่องราวของเซนต์เซย่าเจ้านรกฮาเดสบทแซงทัวรี่ใน part ที่หนึ่งก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับและในส่วน part ต่อไปผมจะพยายามปล่อยให้ติดกันเลยนะครับเพื่อนๆจะได้ไม่ต้องคอยกันนานสำหรับในบทของแซงทัวรี่นั้นค่อนข้างจะมีเนื้อหาที่ยาวนะครับผมเลยขออนุญาตแบ่งเป็นทั้งหมดสาม part เพื่อนๆจะดูกันแบบไม่เบื่อนะครับก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานด้วยครับและเดี๋ยวไปเจอกันในคลิปต่อไปได้เลยครับขอบคุณมากๆเลยครับ